สิบนิ้วขอกราบสวัสดีพี่น้อง พ่อละแม่ทั้งหลาย ทั้งเพื่อนหญิงเพื่อนชาย ที่แวะมาวันนี้ งอดีใจเหลือล้น ที่มาชมได้มาแวม พ่อแม่เอ๋ยมื้อนี้อ้ายงอสิมาทำคลิปขอบคุณน้องสาวน้อพี่น้องส่งของให้ ให้แก่มา พ่อแม่เอ๋ยอ้ายงอขอขอบคุณอีกครั้ง ที่ได้ส่งของมาขอขอบคุณน้องสาวแน่เด้อเด้อเจ้า น้องเอมี่เด้อเจ้า ส่งของมาให้พี่ชาย คนตัวดำให้ลองเบิ่ง เถิงน้องป่วนอีกซ้ำมานำกันพร้อม ให้ซอยกัน ขอบพระคุณน้องเอมี่ผู้ขานที่ได้ส่งของมาขอขอบคุณหลายๆที่ส่งของมาวันนี้ ให้ เอฟ ซี มาลุ้น ว่าน้องสาวส่งของ อิหยังแนม พ่อแม่เอ๋ยอ้ายงอมีกล่องเพิ่นส่งมาให้อ้ายงอมื้อนี้วันนี้มาซอยแก่น้อง พอแต่เปิดกล่องขึ้นได้ มีหยังแหน่มาเบิ่งเอามีปลาหมึกนอครับถุงบักใหญ่นอเจ้า ถึงปลาหอมนอเจ้าโอ้ยหนักตั้งหลายโลแม่ พ่อแม่เอ๋ยขอขอบคุณจากใจจริงคนผู้ให้วันนี้ได้โกลำ ขอขอบคุณน้องเอมี่น้องป่วนพร้อม ที่ได้ส่งของมาขอขอบคุณหลายๆแน่เด้อเด้อเจ้า น้องสาวเอ๋ยให้ดูแลสุขภาพ ตัวเองแน่เด้อหุ่น โอ้ยมื้อใด น้องสาวมาเมืองไทยอย่าสะลืมมาแวงอเท่าแน่เด้อเจ้า สิซอยไป สิพาน้องสาวผู้ขาม ไปชมสวนแน่เป็นจังไดสวนพี่พวนเด้อครับให้แวะเวียนมาบ้าง ถึงบากเล็บแมวก็มีพร้อมแนวกินหลายอย่าง น้องสาวเอ๋ยอย่าจะลืมคำเป่าเด้อน้องเกี่ยววันนี้ได้โอลำโอ้ยจากใจจริงพี่ชายมือนี้ได้โอขอบคุณขอขอบคุณหลายๆที่ส่งของมาให้อายจากน้องสาวคือน้องเอมี่เด้อเจ้าโอ้ยมานำกันกับน้องป่วนโอ้ยอายงอขอขอบคุณน้องสาวจากใจจริงคนผู้อายวันนี้ได้โอลำขอบพระคุณน้องเอมี่อีกครั้งที่ได้ส่งของมาขอขอบคุณหลายๆที่ส่งมาวันนี้พ่อแม่เอ๋ยให้ซอยกดติดตามงอเต่าถึงน้องเอมี่เด้อเมียโอ้ยไอ้งอคนผู้อ้ายโตดำดำลำเป็นก่อนบรรยายน้อพี่น้องให้จำไว้ซื่อเอาไอ้งอมาลำขอบคุณน้องสาวที่ส่งของมาให้มื้อนี้เป็นก่อนแน่เป็นจังใดขอขอบุญขอบคุณแน่เด้อเด้อเจ้าโอ้ยอย่าสะลืมกดติดตามงอเฒ่าโอ้ยกดไลค์กดแชร์แน่โอ้ยอย่าสะลืมกดมากระดิ่งดังปงปงเด้อพี่น้องลุงป้ายให้เชื่อเอาให้ลองกดของงอเฒ่าลองเบิ่งเป็นจังใดมันสิดังปงปงบ่นอนอเจ้าส่วนของคนอื่นเพิ่นกะดังจริงๆนั้นเสียงบ่ม่วนชวนหูส่วนของเงาะดังปงปงปงเด้อพี่น้องจำไว้ให้ซอยกันขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาแวะมาชมเป็นแรงใจคนโตดำแน่เด้อเด้อเจ้าคลิปนี้งอขอขอบคุณหลายๆท่านที่มีใจเมตตาต่อคลิปหน้าน้อเฮาจะมาพบพ้อกันน้อเจ้าทุกๆคนอ้ายงอขอขอบคุณเด้อเจ้าที่มีใจเมตตาต่อโอ้ยอ้ายงอขอลาพวกพ่อแม่พี่น้องลุงป้าสู่สู่คนนาละในเอ้ยละนา